คำนี้อ่านว่ายังไงในภาษาเยอรมัน มีสระอยู่กี่ตัวคะ อันดับแรกเราต้องหาสระก่อนเนาะว่าสระในคำนี้มันมีกี่ตัวนะคะ เราถึงจะผ่าครึ่งได้นะคะ นั่นก็คือตัวนี้ค่ะกับตัวนี้ปะเดี๋ยวเราไปผสมคำหรือสะกดกันดีกว่านะคะ โอเค ตัวนี้นะคะเมื่อกี้พูดไปแล้วว่ามันเป็นสระใช่ไหมคะเขาเรียกว่าสระอะไรเอ่ย ลองดูซิเขาเรียกว่าสระอะไร อือหือ Ja genau เรามาดูตัวแรกกันดีกว่านะคะ ตัวแรกของเราคือตัว ฮอนกฮูกหรือหอหีบก็ได้นะคะเนาะถ้าเราจะเทียบให้เราอ่านได้นะคะ เราเอาแบบเสียงคล้ายๆกันนะคะ สระตัวต่อไปคือสระอะไรเอ่ยตัวนี้ สระอีหรือสระไอ อย่า ตัวนี้คือสระไอนะคะ ไม่ใช่สระอีนะ สระอีจะเป็นตัวนี้ค่ะ อีแบบนี้นะคะ โอเค ตัวต่อไปค่ะ อันนี้คือตัวอะไรเอ่ย Ja super คือมอม้านะคะ จากนั้นเราจะควบกล้ำกันเลยนะ ควบกล้ำกันเลยนะคะ ก็คือถ้า R กับ T ติดกันแบบนี้นะคะ ให้นึกเลยค่ะว่ามันเป็นตัวที่มีชื่อว่าไม้หันอากาศ แล้วก็ตัวทอทหารนะคะ ถ้าทอทหารอยู่ข้างหลังตอนไหนนะคะ เราจะต้องออกเสียง t t t ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะเรายังอ่านไม่ได้เห็นไหมคะฮอนกฮูกสระไออ่านยังไม่ได้ในภาษาของเราเนาะเราต้องดัดแปลงหรือปรับเปลี่ยนหรือว่ายกสระของเราเนี่ยไปไว้ตัวที่มีชื่อว่าข้างหน้านั่นเองให้เราอ่านได้นะคะ ก็คือให้มันอยู่ข้างหน้านั่นเอง จากนั้นค่ะ ตัวนี้อ่านได้แล้วตัวที่2นะคะแล้วก็ขยับมาใกล้ๆกันแค่นั้นเองนะคะ ตัวนี้อ่านว่า Heimat มีสระ2ตัวค่ะ ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 เพราะฉะนั้นเราจะผ่าครึ่งเลยนะคะ เวลาเราอ่านเนาะหรือว่าเอามาแปลนะคะ นั่นก็คือ Heimat Heimat นะคะ แปลว่าบ้านเกิดนะคะ เป็นเพศไหนเอ่ย ใครจำได้บ้าง เป็นเพศไหนอ่าฮะ sehr gut Heimat แปลว่าบ้านเกิดของเราก็คือเมืองไทยของเราเป็นเพศ die Heimat นะคะ die Heimat มาบ่อยมากเลยค่ะ ในภาษาเยอรมันเราได้ใช้บ่อยเนาะโอเคค่ะ